ก็จะได้รับภาระไปดำเนินการ รวมทั้งดำเนินการในเรื่องของการสร้างความสมานฉันท์ปรองดองสามัคคี อย่างไรก็ตามเพื่อให้คสช.มีอำนาจที่จะจัดการในเรื่องต่างๆได้ในกรณีเกิดความจำเป็นสุดขีดโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปหาวิธีการนอกรัฐธรรมนูญอื่นใดอีก จึงได้กำหนดเอาไว้ในมาตรา 46 ให้คณะคสช.นี้ อาจใช้อำนาจพิเศษ ที่สื่อมวลชนบางท่านอาจจะอ่านเผินๆและเข้าใจผิดไปพาดหัวว่าคสช.มีอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการนั้นไม่เป็นความจริง มีแต่เพียงอำนาจพิเศษตามมาตรา 46 นี้ว่าถ้ากรณีจำเป็นหากจะต้องจำเป็นใช้อำนาจเพื่อการสร้างสรรค์ ไม่ใช่ใช้เพื่อกำราบปราบปรามอย่างเดียวคสช.ก็อาจจะใช้อำนาจพิเศษนี้ได้แม้จะเป็นการใช้อำนาจในทางนิติบัญญัติบริหารตุลาการ อำนาจนี้คงไม่ได้ใช้บ่อยครั้งหรือพร่ำเพรื่อ คณะที่ยึดอำนาจในอดีตมีอำนาจนี้เกือบทุกยุคทุกสมัยแต่ก็ไม่ได้ปรากฏว่าได้ใช้ทุกยุคทุกสมัยแล้วก็ในใช้ในยามที่ไม่อาจใช้กระบวนการปกติได้เท่านั้นเพื่อจะต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้ไปใช้วิธีการนอกรัฐธรรมนูญอื่นใดอีก ที่สำคัญคืออาจจะใช้เพื่อการสร้างสรรค์และทำในสิ่งซึ่งเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติที่คณะรัฐมนตรีเองอาจจะใช้ยากลำบากเพราะติดขัดในข้อกฎหมายรวมทั้งปัญหาหลายอย่างด้วย ทั้งหมดนี้คือลำธาร5สายที่แยกออกไปจาก รัฐธรรมนูญ โดยสรุปมีประโยคสำคัญที่จำเป็นต้องกราบเรียน แน่นอนครับรัฐธรรมนูญนี้แม้จะมี 48 มาตราซึ่งยาวกว่าในอดีต แต่ก็ยังถือว่าสั้นเมื่อเทียบกับรัฐธรรมนูญฉบับถาวร หลายคนอาจจะสงสัยว่ามี 48 มาตราแค่นี้จะพอกินพอใช้พอแก้ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันหรือ เรื่องนี้ก็เป็นธรรมดาที่เขาจะต้องเขียนเอาไว้สิ่งที่เราเคยรู้จักกันดีในอดีตเรื่องมาตรา 7 เนี่ยมันก็ต้องมาปรากฏอีกตรงนี้แหละว่า ถ้าไม่มีที่ใดบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนี้ ก็ให้วินิจฉัยไปตามประเพณีการปกครองประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หลายคนฟังแล้วก็พึมพำว่าอ้อม.7 มาอีกแล้ว ก็ที่มันยุ่งกันในอดีตไม่ใช่เพราะมันไม่รู้ว่าม.นี้แปลว่าอะไรหรอกหรือ เราก็รู้ว่ามันยุ่ง แต่จะไม่เขียนไว้ก็ไม่ได้เพราะถ้าไม่เขียนไว้ก็จะเกิดปัญหาช่องว่างขาดมาตราหลายมาตรา แต่ไม่ต้องกลัวว่าพอเขียนแล้วไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรถึงเวลาก็เถียงกันว่าเป็นหรือไม่เป็นประเพณีคราวนี้ได้แก้ปัญหาว่า ถ้าสงสัยว่าเรื่องใดเป็นประเพณีการปกครองหรือไม่อย่าเพิ่งไปทะเลาะกัน ให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้คำปรึกษาล่วงหน้าได้ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเป็นประเพณีทำได้ก็จะได้ทำ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญบอกไม่เป็นทำไม่ได้ก็จะได้ไม่ต้องทำไม่ต้องปล่อยให้ทำไปถูกๆผิดๆแล้วมาวินิจฉัยทีหลังว่ามันไม่เป็นที่ทำไปแล้วผิดแล้วก็ต้องหาตัวผู้รับผิดชอบ อาจารย์พรเพชรได้ชี้แจงแล้วว่าหลายอย่างไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูญนี้หลายคนสงสัยว่าศาลยังอยู่ไหมไม่ว่าศาลยุติธรรมศาลทหารศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญ ตอบว่าอยู่ยังอยู่ไปตามปกติ ถามว่าองค์กรอื่นเช่นกกต.ปปช.ยังอยู่ไหมตอบว่าอยู่ไปตามปกติเว้นแต่องค์กรที่คสช.ได้ออกประกาศล่วงหน้าต่อก่อนหน้านี้ยุบเลิกไปแล้วนั่นก็แล้วไปอะไรที่เขาไม่ได้พูดถึงไว้ก็ทำหน้าที่กันต่อไปตามปกติจนกว่ารัฐธรรมนูญใหม่จะมากำหนด แล้วก็สุดท้ายอาจจะมีคำถามในใจหลายคนว่ารัฐธรรมนูญฉบับหน้าคือฉบับที่ 20 ที่จะไปร่างกันนั้นร่างเสร็จแล้วจะเปิดให้ลงประชามติหรือไม่ ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้เขียนไว้แต่ก็ไม่ได้ปิดทาง เป็นสิ่งที่สามารถที่จะไปพิจารณากันตามความจำเป็นในอนาคตได้ ข้อสำคัญก็คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ทำสิ่งซึ่งรัฐธรรมนูญชั่วคราวในอดีตไม่ได้เขียนไว้แต่มีเขียนในครั้งนี้ข้อหนึ่งคือ เมื่อใดที่เห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้คือฉบับที่ 19 ชั่วคราวนี้ มีปัญหาอย่างใดที่สมควรแก้ไขเพิ่มเติมให้สมบูรณ์แม้จะเป็นฉบับชั่วคราวคณะรัฐมนตรีและคณะรักษาความสงบแห่งชาติจับมือกันเสนอต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อขอแก้ไขเพิ่มเติมบางเรื่องที่ บกพร่องอยู่หรือควรจะมี แม้จะเป็นฉบับชั่วคราวก็สามารถจะแก้ไขได้อนาคต คือได้พยายามทำให้มีความยืดหยุ่นที่สุดเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินและลำธาร5สายที่แยกออกไปจากรัฐธรรมนูญในวันนี้สามารถไหลได้คล่อง สามารถที่จะดำเนินการได้ โดยไม่สะดุด พบสะดุดที่จุดไหนก็จะได้แก้ไขกันไป และสุดท้ายที่มีคำถามในใจขออนุญาตตอบซะก่อนที่จะมีการถามในตอนหลัง ว่าลำธาร5สายจะอยู่ไปนานจนถึงเมื่อใด คำตอบตัวรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันอยู่ไปจนมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มันก็ต้องเลิกแน่เพราะของใหม่มาแทนของเก่าก็หมดไปสนช.นั้นจะอยู่ไปจนกระทั่งถึงวันที่มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาชุดหน้าคือมีสสสมัยหน้าเมื่อใดสนช.ก็ไม่จำเป็นและหมดไป คณะรัฐมนตรีจะอยู่ไปเมื่อใดจนกระทั่งถึงเมื่อมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่มารับไม้ส่งต่อครับ ชุดเก่าก็หมดชุดใหม่ก็เข้ามาแทน สภาปฏิรูปแห่งชาติจะอยู่ไปจนถึงเมื่อใด คำตอบก็คือว่าเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ร่างเสร็จและเขียนเกี่ยวกับสภาปฏิรูปอย่างไรก็ให้เป็นไปตามอย่างนั้น รัฐธรรมนูญฉบับหน้าอาจจะเขียนให้สภาปฏิรูปอยู่ทำหน้าที่ปฏิรูปเรื่องที่ค้างคาต่อไปก็ได้ หรือจะไม่ให้อยู่เพราะจะเวนคืนอำนาจนี้ให้เป็นของสสที่เขาเข้ามาก็ได้ก็ฝากไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจะทำหน้าที่เสร็จและหมดไปเมื่อใดก็เมื่อร่างเสร็จลงพระปรมาภิไธยเสร็จประกาศใช้คณะกรรมาธิการก็สิ้นไปเมื่อนั้น และคสช.จะอยู่ไปจนถึงเมื่อใด โดยหลักเมื่อมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งก็คงจะไม่ได้เขียนเรื่องคสช.เอาไว้ในฉบับใหม่อีกคสช.ก็จะหมดไปเมื่อนั้น ทั้งหมดนี้ก็คือ แผนและขั้นตอนที่จะเกิดขึ้นนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปภายในระยะเวลาประมาณ1 ปีบวกลบ ก็ขอกราบเรียนเพื่อความเข้าใจครับ
ครับในลำดับต่อไปผมขออนุญาตก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเวลาคำถามนะครับขออนุญาตย้อนกลับไปที่ ท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายานะครับได้กรุณากล่าวสรุปการชี้แจงในวันนี้ขอเรียนเชิญครับ
<coughs> นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ที่ได้ ทรงพระกรุณาพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับนี้มา พี่น้องประชาชนคงได้รับ ทราบรายละเอียดและเนื้อหาจาก ท่านอาจารย์ทั้งสองแล้วนะครับ ผมในนามของ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องประชาชน และผู้มีเกียรติที่เคารพตลอดจนสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ ที่มีความห่วงใย ใน เนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ขอยืนยันในเจตนารมณ์ของคณะรักษาความมั่นคงแห่งชาติที่จะต้องรับผิดชอบการเข้ามาควบคุมอำนาจการปกครองแผ่นดิน เพื่อมาแก้ไขปัญหาของชาติ ที่มีมาก่อนวันที่ 22 พฤษภาคมให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ จึงจำเป็นต้องใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นเครื่องมือในการดำเนินการตามแผนงาน ที่เคยให้ไว้กับพี่น้องประชาชน ไม่ได้มีเจตนาเป็นอย่างอื่น และจะขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่าจะนำไปใช้ในสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติ และไม่ให้เกิดความเสียหายเป็นอันขาด จึงขอโอกาสและเวลาให้กับคณะ รักษาความมั่นคงแห่งชาติได้ปฏิบัติตามแผนงาน ที่ได้เคยให้ไว้ นะครับ ผมทั้ง3คนก็ขอกราบขอบคุณพี่น้องประชาชนและผู้มีเกียรติที่เคารพครับขอขอบคุณครับ
ครับในลำดับต่อไปก็คงเป็นช่วงเวลาของการถามตอบนะครับก็หากมีสื่อมวลชนท่านใดต้องการจะซักถามก็ขอเรียนเชิญครับตามลำดับมาเลยครับ ไม่บริเวณนี้ ครับ
ครับจากหนังสือพิมพ์ The Nation นะครับ มีสองคำถามนะครับให้ท่านอาจารย์ทั้งสองท่านช่วยกรุณาตอบนะครับ ขอ ถามเรื่องเกี่ยวกับมาตรา 44 อีกทีนะครับ ซึ่งขออ่านส่วนหนึ่งนะครับว่าในกรณีที่หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเห็นว่ามีความจำเป็น แล้วก็จุดๆๆไปเรื่อยนะครับ ให้หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติโดยความเห็นชอบของคณะรักษาความสงบแห่งชาติมีอำนาจสั่งการระงับ ยับยั้งหรือ กระทำการใดๆได้ไม่ว่าการกระทำนั้นจะมีผลบังคับในทางนิติบัญญัติ ในทางบริหารหรือในทางตุลาการและให้ถือว่าคำสั่งหรือการกระทำ รวมทั้งการปฏิบัติตามคำสั่งดังกล่าวเป็นคำสั่งหรือการกระทำหรือการปฏิบัติที่ชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญนี้และเป็นที่สุดตรงนี้นี่สามารถตีความได้ไหมครับว่าอำนาจของหัวหน้าคสช.เนี่ย ก็คือสูงสุด นะครับแล้วอาจจะมีความคล้ายคลึงกับยุคสมัยจอมพลสฤษดิ์ที่ปกครองผ่านมาตรา 17 อันนี้คือความเป็นห่วงเป็นใยและถ้าเป็นเช่นนั้น เนี่ยจะถือได้ไหมครับว่าในความเป็นจริงแล้วอำนาจของหัวหน้าคสช.ในช่วงที่ยังมีการใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราวเนี่ยก็ยังอยู่เหนือคณะรัฐมนตรีและตัวนายกรัฐมนตรี ส่วนคำถามที่2นะครับกับขอไปที่มาตรา 48 นะครับ ที่พูดถึงว่าการกระทำใดๆที่โยงกับการยึดอำนาจในวันที่ 22 พฤษภานะครับ ทางผู้ที่ปฏิบัติ ทุกท่านเนี่ย หากผมอ่านบรรทัดสุดท้ายเลยนะครับหากการกระทำนั้นผิดต่อกฎหมาย ให้ผู้กระทำพ้นจากความผิดและความรับผิดชอบโดยสิ้นเชิงปิดอัญประกาศ คำถามนี้อาจจะโยงถึงเรื่องคำถามเกี่ยวกับการปรองดองนะครับเพราะในขณะเดียวกันเนี่ยโอเคอันนี้ก็คงชัดว่าทางคสช.ก็ไม่ต้องรับผิดชอบทางกฎหมายใดๆกับการกระทำในการยึดอำนาจวันที่ 22 พฤษภาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็ยังมีประชาชนหรือคนจำนวนหนึ่งที่ออกมา ก่อการกระทำบางอย่างยกตัวอย่างเช่นนายจตุรนต์ฉายแสงหรือนายสมบัติบุญงามอนงค์ ที่เป็นการกระทำที่พยายามปกป้อง
เราจะทำตามสัญญา